บ่ว่าวะ
ก็คืองานอยู่
เอาละครับพี่น้อง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยเอาดีๆ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับ
น้ำตกอะไรนะ
น้ำตก ห้วยหลวงครับหรือว่าน้ำตกบักติวนะครับ ชื่อเดิมนะครับ บรรยากาศข้างในอุทยานนะครับภูจองนายอยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้ ไม่เคยมาครับพี่น้อง เทื่อแรกครับ ค่าเข้าบริการคนละสี่สิบบาทครับ ค่าเอารถเข้ามาสามสิบบาท โอ้หนทาง สองข้างทาง ผมมานี่กะยามฝนครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนข้างล่างกระตกอยู่นะครับ นี่ผมขึ้นมาถึงอุทยานแล้ว
อุ้ย
ป้าทางสันแท้
โอ้โหถนนแบบ
อ๋อเสียว
อุ้ยอุ้ย
เสียวหนทางครับ
โอ้ยพี่น้อง
แต่ว่ากะดีก็พูดสลาวอยู่ครับ
โอ้โห แบบ ถนนค่อนข้างเล็กมาก
ถนนค่อนข้างหน่อยนะครับพี่น้อง
อุ้ย
ถนนค่อนข้างเล็กนะครับท่านผู้ชม
อ้าว
ระวังรถสวนนะครับ ไม่ใช่รถผลไม้หรือว่ารถอะไรครับ รถสวนมาครับไม่ใช่รถ
ต่อ
อู้ยถนน
โอ้ยป้าย ป้ายอะไรนะ
ตอนนี้ ผมว่าถนนน่าจะทำใหม่ๆนี่แหละครับ สวยมาก
ต้องค่อยๆขับนะครับ
ถนนเข้ามาในอุทยานครับ
พี่ต่อเบาๆเลย
อุทยานนี้อยู่ที่อำเภอนาจะหลวยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่นาจะดวยครับนาจะดวย เด้ยอำเภอเดชมากครับเด้ยอำเภอเดชมาเด้อเด้ยอำเภอเลดมาก น่าจะดวยถ้าเจ้าสิ
เอาพี่ต่อหวัดดีกัน
ว้าวดอเด็ก
หวัดดีอยู่บ่
เดี๋ยวไปพอกันอยู่น้ำตกเลยครับพี่น้อง ก็จะฮอดละ
กระซ่าผมจะถ่ายต่อ
จะสร้าง อาทายต่อทายต่อ
ว่าพี่ต่อได้เหรอ นี่ต่อเฮ้ยไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แล้วอุ้ย ป้ายแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ป้าย เตือน
ไม่มันมันชื่อป้ายอย่าง
อันนี้ ขึ้นทางลาดสูง แปดเปอร์เซ็นต์
แปดเปอร์เซ็นต์ถือว่า น้อยอยู่เนาะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
โทรศัพท์ตก ว้าว
รถมอเตอร์ไซค์ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาน่าจะ ม่วนครับพี่น้องผมว่า
แมน
น่าสิแบบ อันนี้เลย โอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ
โอ้โอ้ยพี่ต่อเฮ้ยน่ากลัว เสียว
เสียวรถสวนมาครับ
ป้า
ทางมันแคบ
ธรรมศาสตร์
อีก สามร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทอุบลราชธานี สี่ศูนย์ห้าเจ็ด
ลงทางครับพี่น้องไปประมาณสิบกว่ากิโลครับ เลยทางเขาผู้จอง ผู้จองนายอยมานะครับ นี่ถึงแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทอุบลราชธานี สี่ศูนย์ห้าเจ็ด
ไม่ต้องไปแข่งกับเราเนาะ
อีก แปดร้อย เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
น่าจะอยู่สูงนะครับพี่น้อง
มันขึ้นเนินแล้วเนาะ
หูอื้อเลยครับอยู่ทางนี้
ว้าว
ฝนกระสิตกครับ เที่ยแรกได้คำนี้มาโอ้
ไปดูกันมันจะสวย
กินกาแฟมากกับสิหากบานนี้นะ
แค่ไหน เพราะว่า
ไป ไปไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกันครับท่านผู้ชมว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ
อุ้ยธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์คือแบบที่แห้งเนาะ พี่ต่อ
ธรรมชาติเป็นระเบียบ
สวยสวย
สวยครับสวยสวยบรรยากาศร่มรื่นดี
โคตรสวยเลยอะ
จะให้เห็นทางแบบว่าโอ้โหตัดใหม่นี่สวยมาก ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเห็นแต่รีวิวใน TikTok ครับ อีกหนึ่งร้อยเมตรถึงลานจอดรถ อืม
พยายามจะปิดไฟ เออถึงแล้ว
อ๋อ
ว้าด
ลืมบอกครับว่า
อุ้ย
คุณมาถึงแล้ว
พี่ต่อก็บอกอยู่ รถแบบนี้แหละครับ
หืม ลืมบอกว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ
คนเยอะแน่ๆเลย
ดูจากรถก็ไม่น่าจะพลาด
เราจะเจอคนดังไหมเนี่ย
ผู้ใดระดับ ดังไฟที่หนู มาเที่ยวน้ำตก หน้าฝน ก็เสี่ยงจะเจอฝนตกครับพี่น้อง อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็จะมีหม่องขายของกินนะครับเรื่องผุด รีวิวให้พี่น้องเบิ่งถ้าผู้ใดอยากมานะครับอันนี้ก็จะเป็น <coughs> ข้างลานจอดรถจะเป็นทางลงน้ำตกครับ กะ ศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวนะครับ Visitor Center นะครับ ทางลงก็สิอยู่หม่องนี้ครับ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือทางลงนะครับ รอฝนหยุดก่อนแป๊บหนึ่งครับ
แป๊บหนึ่ง มันจะแป๊บนึงนะ
มันจะแป๊บเปียกแล้วครับ มีคนบอกขึ้นมาบอกว่า คนขึ้นมาบอกว่าอย่าลงไปนะคะ อย่าลงไป <laughs> สองร้อยก็ขันครับบ่ฮู้ว่าสองร้อยเท่าใด สองร้อยเจ็ดสิบมั้ง คนอยากลงก็อยากลงครับ
แห้ง
พอฝนตกแห้งครับตอนนี้
ยังไงเราก็ต้องได้สักรูปแล้ว ไม่ยอมได้มาแล้ว
มาดูกันครับว่าผมจะรอดหรือจะร่วงครับ หมอกเยอะมาก ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาแล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่ขั้น ไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่ พ่อซักปะ ปะ
ฮะ สวัสดีนี่
ปะ
สวัสดีครับ
ขึ้น ปะกลับ
นี่กำลัง
ทายซ้ำนี่กับพ่อละ สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นครับ แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย หมอกสวยมากครับ ถ่ายแค่นี้ก็พอนะ
อ๋อน้ำตกเสียงแบบนั้นเนี่ย อ่า
สวยมากครับ เหมือน เหมือนตาด เหมือนตาดฟานเลยครับ โอ้ เหมือนตาดฟานจริงๆครับ สวยมาก
อยากเสร็จแล้ว
อ่ะปะแค่นี้เนาะ แล้วครับ
มา
เราลงไปข้างล่างไม่ได้หรอก
ว่าโคตรเดียวเลย ไหนไหนไหนนะ ไปสิข้าลงวะ
มันน้ำเยอะมากๆอ่ะ
บอ อันตราย
อุ้ย คือสั้นแท้
แมน
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลงอ่ะ
มันกลัวมันลื่นนะครับ เรื่องของเรื่อง
เอาผม ผมขอถ่ายรูป ผมจะถ่าย
ผมพามาเบิ่งซ้ำนี่เด้อครับพี่น้อง
ไม่กล้าลงครับ
ผมบ่กล้าลงไปดอก ฝนมันตกน้ำครับ แต่ว่างามงามครับหมอก เอาไว้มันแห้งก่อนไหมค่อยมา แต่ว่าให้
เพราะว่าวันนี้ฝนมันตก
ฝนมันตกมากครับ
ตกอีกแล้ว
เห็นบ่ทางมันใดกันครับ
ตัวผมไม่
เบิ่งครับความสั้นครับพี่น้อง <laughs> ลงไปอ่ะมันลงได้ครับ แต่ว่าผมจะขึ้นมายังไงก่อน ผมพอทางลัดอยู่ครับ แต่ว่าเป็นตะมืนเขาหรอก ไป ตอนขึ้นมาน่าจะพักประมาณห้าครั้งครับ เฮ้ยเฮ้ย ชันมากครับ ถ้ามายังน้อนี่เกม อยู่เฮือนดีๆก็ดีแล้ว ทางยากแห้งครับ ตาดเยื่องยังเป็นร่องครับพี่น้อง คนเล่นน้ำอยู่ข้างล่างแบบหลายครับ ตอนนี้ผมขาสั่นแล้ว ยังบ่รับตอนขึ้นได้ครับนี่ อันนี้แค่ตอนลงครับ มาฮอดแล้วก็ต้องได้ลงมาครับ บ่สั่นก็มาบ่ฮอดเนาะ มาแรงสินอนจังได้น้อขาข่อย ซื้อยาคลายกล้ามเนื้อมากินได้นะครับพี่น้อง ป๊าดความแห้งว่าใบไม้จนตีงนะครับ น้ำตกมันน้ำมันหลายแห้งครับ ก็สิมีโซนให้เล่นครับ แต่แปลกเด้ครับหน้าฝนแต่ว่าน้ำใสใสครับ อันนั้นทรายเด้ครับอยู่ข้างล่างนะ ความว่าน้ำมันหลายครับน้ำมันลงแห้ง ใบไม้ตรงนี้ แบบปลิวเบิดเลยครับ
ต่อจับลาวดีๆนะ
เออนี่จับเรา
จับไอ้นี่
จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่ข้างล่างครับ เฝ้าระวังนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ข้างล่างครับ แต่ว่า ตอนนี้แบบ บ่ค่อยได้ยินเสียงหยังเนาะครับพี่น้อง ขาสั่นแน่อยู่ครับผมลงมา ขาขึ้นนี่คือสิได้พักบ่ต่ำกว่าสิบรอบครับ ป๊าด ความว่าน้ำมันลงแห้งครับพี่น้อง แต่ว่ายามแล้งก็เป็นพ่อมาอยู่ครับแต่ว่าน้ำมันก็สิบ่หลายนะครับ
มาแล้วครับ
ไปถึงแล้วครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ขา ขาสั่นเลย ไปลงไปข้างล่างครับ
หนาวหนาว พี่ต่อ ถ่ายวิดีโอนะ วิดีโอ อ๋อ สุดยอดอ่ะ
เห็นทางขึ้นแล้วท้อเลย หนาวไหม หนาวไหม อุ้ย แต่ว่า น้ำเย็นเย็นครับพี่น้อง มันใสเพราะว่ามันเป็นทรายนะครับ ข้างล่างมันเป็นทรายแต่ว่าเห็นทางขึ้นแล้วผมท้อครับ ขาผมสั่นได้ขาแล้วครับ สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นครับ ตายแท้ๆผมมาแรง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งอยู่ข้างล่างนะครับ น้ำตก บักเตวนะครับ หรือว่าน้ำตกห้วยหลวงนะครับ บักเตวนะซื้อเก้าครับ เกมอยากมากครับ น้ำย่ามฝนก็จะหลายเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะได้ขึ้นไปแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้โอ้โห น้ำไหลแห้งครับหมอกไหล เดี๋ยวไปพอกันเทิงๆนะครับพี่น้องบ๊ายบาย ไปพอกันเทิงๆครับ บ๊ายบาย กดยัง เอาพี่น้องตอนนี้ ห้าวกับขึ้นจากน้ำตกมาแล้วครับพี่น้อง เกือบตายครับ สองร้อยสามสิบกว่าที่นับแท้ๆครับ
ครับ
ขันบอกว่าเดมาแล้วก็เออครับลงไปเห็นมันหอดแหละครับพี่น้องมันก็งามเย็นชื่นใจอยู่ครับน้ำตก ห้วยหลวงนะครับ ใส่เวลาอ่าขึ้น ประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสองนาทีครับ เวลาลงน่าจะประมาณสิบนั่นแหละครับเพราะว่ามันลงมันง่ายนะครับ กระสมอยู่ครับ โอ้ย เมื่อยอะครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้ซะครับ มือนี่กับผ้ามาเที่ยวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดธุระต่อครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้พอกันคลิปหน้าได้ครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ